วันนี้เรามาทำความรู้จักกับแบรนด์ที่อยู่คู่กับคนไทยมายาวนานถึง สามสิบหก ปี และยังมีแฟรนไชส์ที่มากที่สุดอีกด้วย และลงทุนไม่ถึงแสน ถ้าใครอยากทำแฟรนไชส์ต้องมาดูกันนะครับ
ใครๆก็ชอบไก่ย่างห้าดาว เพราะไก่เราเนื้อแน่น เข้มข้นถึงเครื่องสูตรเฉพาะระดับ ห้า ดาว นุ่ม ชุ่มฉ่ำ อร่อยถึงเนื้อใน โดนใจ จัดเลยที่ ห้า ดาว
ร้านไก่ย่างห้าดาว เริ่มดำเนินกิจการครั้งแรกเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ซึ่งเป็นหนึ่งธุรกิจของบริษัท ซี พี เอฟ Restaurant and Food Chain จำกัดค่ะ ในตอนนั้น ซี พี เป็นผู้ดำเนินกิจการและขยายกิจการเองทั้งหมดอย่างต่อเนื่อง จนปี สองพันห้าร้อยสามสิบ แบรนด์ห้าดาวได้เริ่มสื่อสารกับผู้บริโภค ด้วยการผลิตภาพยนตร์โฆษณาเรื่องแรกออกมา เมื่อบริษัทดำเนินกิจการมาจนถึงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม มีการสนับสนุนองค์ความรู้ให้กับลูกค้าหลายด้านเพิ่มมากขึ้น จึงเริ่มปรับการบริหารจากการขายให้ผู้บริโภคโดยตรง สู่รูปแบบธุรกิจแฟรนไชส์อย่างเต็มตัว ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า มีการพัฒนาธุรกิจใหม่ขึ้นมาคือไก่ทอดห้าดาว เริ่มจากการศึกษาความต้องการของผู้บริโภค และได้วางจำหน่ายทั่วประเทศในสิ้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ค่ะ ปัจจุบันแบรนด์ห้าดาวอยู่คู่คนไทยมานานถึง สามสิบแปด ปี และมีจำนวนแฟรนไชส์มากกว่า หกพัน สาขาทั่วประเทศ และมากกว่า หนึ่งพันหกร้อย สาขาในต่างประเทศ คือ สปป.ลาว เวียดนาม อินเดีย และกัมพูชาค่ะ
ต่อมาเป็นกลยุทธ์ สี่ พี P ที่หนึ่ง Product ครับ แน่นอนครับสำหรับไก่ ห้า ดาวครับ จะมีผลิตภัณฑ์หลักๆ เลยคือไก่ย่างต้นตำรับ ไก่อกไก่ลมควัน ไก่ทอด อีกอย่างคือไก่ต้มน้ำปลา และเมนูอื่นอีกมากมายที่ยังไม่พูดถึงครับ และทีมไก่ ห้า ดาวครับ เขาจะมีทีมงาน อาร์ แอนด์ ดี Research and Development ช่วยคิดค้นเมนูใหม่ๆ อย่างสม่ำเสมออีกด้วยครับ ที่ สอง Price สำหรับด้านราคาครับจะขึ้นอยู่กับแต่ละประเภทของเมนู โดยไก่ ห้า ดาวครับ จะจับกลุ่มตลาดอยู่ที่กลางถึงบนครับ ที่มีกำลังซื้อพอสมควรเลยครับ และราคาแต่ละเมนูโดยรวมแล้วนะครับ อยู่ที่ ยี่สิบ บาทถึง สามร้อย บาทเป็นต้นครับ P ที่ สาม Place plus Convenience สำหรับไก่ ห้า ดาวนะครับ เขาจะเน้นไปที่ตัวแฟรนไชส์เป็นหลักครับสำหรับคนที่ซื้อแฟรนไชส์นะครับ เขาจะมีบริการควบคุมด้านหลังบ้านนะครับ โดยมีระบบบัญชี พี โอ เอส และยังมีการขนส่งโลจิสติกส์ที่ครบวงจรทางด้านวัตถุดิบ และยังมีอุปกรณ์อีกมากมายที่มอบให้อีกด้วยครับ Plus Convenience ครับทางไก่ ห้า ดาวครับ จะมีแพลตฟอร์มทาง Food Delivery เข้ามาช่วยผู้ประกอบการที่ได้ซื้อแฟรนไชส์ไปเพิ่มยอดขายได้มากขึ้นด้วย P ที่ สี่ Promotion แน่นอนครับ ทางไก่ ห้า ดาวครับ จะใช้การโฆษณาแบบ Reminder Advertising คือจะรักษาภาพพจน์ของทางตัวผลิตภัณฑ์ และตัวบริษัทคงไว้เสมอให้ผู้บริโภคได้จดจำเรื่อยๆมาครับ
โดยสถานการณ์ปัจจุบันที่ส่งผลกระทบต่ออุตสาหกรรมเฮ็ดให้ร้านอาหารขนาดใหญ่และขนาดน้อยต้องปิดตัวลง ธุรกิจแฟรนไชส์จึงเป็นหนึ่งในตัวเลือกของคนที่อยากมีธุรกิจเป็นของเจ้าของ หรืออยากมีอีกหนึ่งช่องทางในการหารายได้ให้กับตัวเอง
สมาชิกคนกลางทางการตลาดของบริษัท ห้า ดาวนะคะ จะแบ่งออกเป็น สอง ประเภทด้วยกันค่ะ ประเภทที่หนึ่งนะคะ พ่อค้าคนกลางนั่นก็คือแฟรนไชส์นั่นเองค่ะ โดยบริษัท ห้า ดาวนะคะ ต้องการที่จะขยายการจัดจำหน่ายโดยผ่านหน่วยค้าปลีกนะคะ โดยทั้งสองฝ่ายจะทำการทำสัญญากันภายใต้เครื่องหมายการค้า เทคนิคการตลาด และอำนาจการ ควบคุมแฟรนไชส์ของบริษัท ห้า ดาวค่ะ เพื่อที่จะจัดจำหน่ายสินค้าไปยังผู้บริโภค และถ่ายทอดวิธีดำเนินงานแบบร้านมาตรฐานค่ะ สอง ค่ะ ธุรกิจที่ช่วยอำนวยความสะดวกในการจัดจำหน่ายให้แก่บริษัท ห้า ดาวนะคะ ได้แก่ หนึ่ง ค่ะ ธุรกิจที่ให้บริการด้านขนส่งค่ะ เป็นการขนส่งจากร้านค้าปลีกไปยังผู้บริโภคนะคะ ตัวอย่างเช่น Grab Foodpanda Line Man True Food ที่ทางบริษัท ห้า ดาวได้มีการจับมือเป็น partner เพื่อให้ร้านค้าปลีกสามารถเข้าถึงผู้บริโภคได้ง่ายขึ้น และผู้บริโภคนะคะ สามารถสั่งซื้อสินค้า และมองเห็นแฟรนไชส์ได้โดยที่ไม่ต้องไปหน้าร้านเลยค่ะ สอง ธุรกิจที่ให้บริการด้านโฆษณานะคะ เป็นธุรกิจที่จะช่วยทำหน้าที่วางแผนกำหนดกลยุทธ์ ซื้อสื่อและผลิตโฆษณาเพื่อประชาสัมพันธ์ธุรกิจค่ะ และจะช่วยสร้างกระแสการรับรู้ไปยังกลุ่มผู้บริโภคเป้าหมายด้วยค่ะ สาม ค่ะ ธุรกิจที่ให้บริการด้านประกันภัยนะคะ ที่จะช่วยรับความเสี่ยงเกี่ยวกับภัยต่างๆเกี่ยวกับธุรกิจค่ะ และ สี่ ธุรกิจที่ให้บริการด้านการเงินแก่ธุรกิจค่ะ
วันนี้ดิฉันจะพูดในเรื่องของการวิเคราะห์สภาพแวดล้อมในช่องทางการตลาดค่ะ ซึ่ง สภาพแวดล้อมนะคะจะแบ่งออกได้เป็น ห้า ด้านด้วยกันค่ะ ด้านแรกนะคะสภาพแวดล้อมด้านเศรษฐกิจค่ะ ตลาดแฟรนไชส์ในไทยนะคะ มีแนวโน้มที่จะเติบโตขึ้นได้อย่างต่อเนื่องค่ะ สอง สภาพแวดล้อมด้านการแข่งขันนะคะ ประกอบไปด้วยการแข่งขันในแนวนอนและการแข่งขันในแนวตั้งค่ะ การแข่งขันในแนวนอนนะคะ เป็นการแข่งขันของธุรกิจประเภทเดียวกันและอยู่ในระดับช่องทางเดียวกันค่ะ ซึ่งแบรนด์ห้าดาวนะคะ ขยายธุรกิจแฟรนไชส์ภายในประเทศ และต่างประเทศได้มากกว่าแบรนด์อื่นๆค่ะ และการแข่งขันในแนวตั้งนะคะ เช่น พนักงานขายห้าดาวนะคะนำไก่ที่นำมาจากฟาร์ม ซี พี โดยตรงค่ะ ส่วนพนักงานขายไก่หลายยี่ห้อนะคะ อาจจะนำไก่ที่มาจากหลายๆฟาร์มหรือจากแมคโครค่ะ ด้านต่อมานะคะ ด้านประชากรศาสตร์ค่ะ ประกอบไปด้วยโครงสร้างอายุประชากร แล้วก็การเปลี่ยนแปลงเชื้อชาติและสีผิวค่ะ ด้านต่อมานะคะ สภาพแวดล้อมด้านเทคโนโลยีค่ะ เกิดระบบ อีคอมเมิร์ซนะคะทำให้ผู้บริโภคหันมาสั่งอาหารผ่าน Grab ไลน์ แมน ฟู้ดแพนด้า ทำให้เกิด e-marketplace นะคะทำให้เกิดการลดต้นทุนการพึ่งพาสมาชิกในช่องทางค่ะ ด้านสุดท้ายนะคะ ด้านกฎหมายค่ะ พระราชบัญญัติมาตรา สี่สิบ นะคะ ห้ามไม่ให้ผู้ใดโฆษณาคุณประโยชน์ คุณภาพ หรือสรรพคุณของอาหารอันเป็นเท็จ หรือหลอกลวงให้เกิดความหลงเชื่อนะคะ ดังนั้นนะคะ บริษัทต้องระวังในการโฆษณาเกินจริง
การวิเคราะห์พฤติกรรมในช่องทางการตลาด ลักษณะของความขัดแย้ง หนึ่ง ความขัดแย้งในแนวนอน มีความขัดแย้งกันในด้านส่วนผสมทางการตลาดเป็นหลัก ยกตัวอย่างเช่น แบรนด์ห้าดาว กับร้านไก่ทอดชิคกี้ชิค ซึ่งปัจจุบันธุรกิจไก่ทอดมีการแข่งขันที่เพิ่มขึ้นสูงอย่างต่อเนื่อง สอง ความขัดแย้งระหว่างประเภท เป็นการแย่งส่วนแบ่งทางการตลาดไก่ทอดเหมือนกัน แต่ช่องทางการจัดจำหน่ายแตกต่างกัน ทั้งราคา คุณภาพ และวอลลุ่มของสินค้าก็จะต่างกัน เช่น แบรนด์ห้าดาว กับร้านขายไก่ทอดในตลาด สาม ความขัดแย้งในแนวตั้ง เช่น ในบริเวณนั้นมีแฟรนไชส์ห้าดาวมากกว่าหนึ่งร้าน ทำให้เกิดการแย่งลูกค้าขึ้นระหว่างสมาชิกคนกลาง แต่เนื่องจากแบรนด์ห้าดาวมีการประเมินพื้นที่ก่อนการขายให้ลูกค้าทุกครั้ง ทำให้เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นได้ยากค่ะ การแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสาร การฝึกอบรมพนักงาน การประเมินพื้นที่ก่อนการขาย จะช่วยลดปัญหาที่อาจเกิดขึ้นได้อย่างตรงจุดค่ะ ความขัดแย้งเหล่านี้จะนำไปสู่ประสิทธิภาพที่เพิ่มขึ้น เพราะห้าดาวมีทีม อาร์ แอนด์ ดี จากเครือเจริญโภคภัณฑ์ และมีการพึ่งพากันระหว่างผู้ผลิตและสมาชิกคนกลาง
ตลอดระยะเวลากว่า สามสิบ ปี Five Star ได้ให้ความสำคัญกับทั้ง Push Strategy และ Pull Strategy Push Strategy คือการผลักดันสินค้าเข้าสู่ตลาด โดยการขยายแฟรนไชส์ให้ครอบคลุมทั่วประเทศและขยายเพิ่มขึ้นในต่างประเทศ ปัจจุบันได้ขยายช่องทางการขายบนแพลตฟอร์ม Food Delivery โดยการใช้ร้านสาขาเป็น network ในการให้บริการ Delivery ช่วยเพิ่มโอกาสในการขายให้กับนักธุรกิจเถ้าแก่หรือพ่อค้าคนกลางค่ะ ขณะที่ Pull Strategy คือการทำให้แบรนด์เป็นที่รับรู้โดยการสื่อสารการตลาด ผ่านช่องทางออนไลน์และออฟไลน์ การทำโปรโมชั่นอย่างต่อเนื่องนี้นะคะ จึงทำให้แบรนด์ Five Star เป็นแบรนด์ที่ผู้บริโภคจะนึกถึงเป็นอันดับแรกเสมอค่ะ
ห้าดาวนะคะเป็นธุรกิจแฟรนไชส์ที่ได้รับความนิยมสูง ด้วยความที่ลงทุนง่ายนะคะ มีระบบจัดการแผนสำเร็จรูป จึงทำให้ผู้ลงทุนดำเนินกิจการให้ประสบความสำเร็จได้ง่ายค่ะ ห้าดาวนะคะยังมีเมนูที่หลากหลายค่ะ และก็มีการโฆษณาประชาสัมพันธ์ที่ทั่วถึงหลายแพลตฟอร์ม ห้าดาวนะคะยังมีการพัฒนาเทคโนโลยีให้ทันสมัยเพื่อส่งเสริมการขายให้ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของผู้บริโภคในปัจจุบันค่ะ และต่อมานะคะ ห้าดาวเป็นแบรนด์ที่อยู่คู่คนไทยมานาน สามสิบแปด ปีนะคะ ปัจจุบัน ห้าดาวอยู่ในขั้นเจริญเติบโตเต็มที่นะคะ หรือว่าเรียกว่าจุดอิ่มตัวค่ะ อาจจะเป็นผลกระทบมาจากผู้บริโภคเกิดความสนใจน้อยลง และยังมีคู่แข่งทางการตลาดเพิ่มขึ้นค่ะ ส่งผลกระทบให้มีการแบ่งแย่งส่วนแบ่งทางการตลาดระหว่างผลิตภัณฑ์ค่ะ และคาดว่า ห้า ดาวนะคะ เริ่มที่จะก้าวไปในขั้นถดถอยค่ะ เห็นได้จากผลิตภัณฑ์หลายรายการนะคะ มีการลดราคาที่ไม่ได้เกิดจากโปรโมชั่นค่ะ แต่บางช่วงผลิตภัณฑ์ก็ติดลมบนนะคะทำให้ผู้บริโภคนั้นมีภาพจำแบรนด์ค่ะ เช่น พูดถึงไก่จ้อนะคะผู้บริโภคจะนึกถึง ห้า ดาวเป็นอันดับแรกค่ะ และ ห้า ดาวนะคะมีผลิตภัณฑ์ไก่ย่างที่เป็นตัวตนของแบรนด์มาอย่างยาวนานค่ะ แต่เพื่อให้แบรนด์ที่สามารถตอบโจทย์ความต้องการของผู้บริโภคได้ในทุกมื้อนะคะ ห้า ดาวจึงไม่เคยหยุดพัฒนาเมนูใหม่เพื่อตอบโจทย์ความอร่อยอย่างต่อเนื่องค่ะ การที่ทำให้แบรนด์เป็นที่ยอมรับและอยู่ในใจผู้บริโภคอย่างยาวนานไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะ ห้า ดาวจึงให้ความสำคัญกับการสร้างแบรนด์มาโดยตลอดค่ะ ห้า ดาวได้เดินหน้าจัดกิจกรรมส่งเสริมการขายอย่างต่อเนื่องนะคะ เช่นการทำโปรโมชั่นลดลดราคา การโฆษณาร่วมกับโคคาโคล่ารวมไปถึงการพัฒนาภาพลักษณ์ของแบรนด์จาก ห้า ดาวสู่ Five Star แบรนด์ที่มีความร่วมสมัยเข้าถึงคนรุ่นใหม่ค่ะ โดย ห้า ดาวนะคะมีการจัดจำหน่ายจากผู้ผลิตผ่านพ่อค้าคนกลางสู่ผู้บริโภคคนสุดท้ายในราคามาตรฐานของบริษัทค่ะ และคุ้มค่าต่อผู้บริโภคเปรียบเสมือนจ่ายราคาสตรีทฟู้ดแต่ได้คุณภาพมากที่สุดค่ะ
การส่งเสริม การตลาดผ่านช่องทางการตลาดของ ห้า ดาว Push Strategy หรือกลยุทธ์ผลักของ ห้า ดาว จะเน้นขยายสาขาแฟรนไชส์ให้ครอบคลุมทั่วประเทศ และปัจจุบันได้ขยายช่องทางการขายผ่านแพลตฟอร์ม Food Delivery อย่าง Star Delivery ที่เป็นของ Five Star เอง และพาร์ทเนอร์อย่าง Grab โดยใช้สาขาร้านเป็น network ในการให้บริการ Delivery รูปแบบกลยุทธ์การส่งเสริมการตลาดแบบผลักของ ห้า ดาวมีดังนี้ครับ โฆษณาร่วม การร่วมมือกันระหว่าง โคคาโคล่ากับ ห้า ดาว ทำกิจกรรม ส่งเสริมการตลาด โปรโมชั่นร่วมกับผู้ให้บริการสั่งซื้อและจัดส่งอาหารออนไลน์ผ่านหลายแอปพลิเคชัน และโปรโมชั่นสุดคุ้ม ซื้อชุดคอมโบไก่จ้อสูตรต้นตำรับสองไม้ พร้อมโค้กหนึ่งขวดในราคา ห้าสิบ บาท การจัดแสดงและขายสินค้าที่หน้าร้านไก่ห้าดาวทุกสาขา มีการจัดวางสินค้าที่น่าสนใจ โดยที่ตู้โชว์สินค้าจะมีไฟเปิดไว้ตลอด มีไฟเปิดไว้ตลอดเวลา ทำให้สินค้าดูสดใหม่และน่ารับประทานครับ
วันนี้เราก็จะมาพูดถึงการสนับสนุนช่องทางการจัดจำหน่ายด้วยโลจิสติกส์นะคะ ส่วนแรกคือระดับการบริการลูกค้าค่ะ ระยะแรกนะคะคือการบริการลูกค้าก่อนการขายค่ะ ระยะที่สองนะคะคือการบริการลูกค้าระหว่างขายค่ะ และระยะ สุดท้ายนะคะ การบริการลูกค้าหลังการขายค่ะ ส่วนที่สองนะคะคือการขนส่งนะคะ ห้าดาวมีระบบโลจิสติกส์ที่สามารถส่งสินค้าและวัตถุดิบต่างๆไปยังแฟรนไชส์ได้อย่างมีประสิทธิภาพผ่านรถยนต์และรถบรรทุก ครอบคลุมทั่วประเทศและต่างประเทศค่ะ และส่วนที่สามนะคะ การเคลื่อนย้ายวัสดุ ระยะเวลาของการเคลื่อนย้ายวัสดุในเครื่องจักรนะคะ จะกำหนดได้ ขึ้นอยู่กับขนาดและรูปแบบของแฟรนไชส์เป็นหลักค่ะ และส่วนที่สี่นะคะ การจัดการการสั่งซื้อค่ะ เกี่ยวที่เกี่ยวข้องกับห้าดาวนะคะ มีอยู่ห้าประเภทค่ะ คือ หนึ่ง ซื้อให้ได้คุณภาพตามความต้องการ สอง ซื้อให้ได้ปริมาณตามความต้องการ สาม ส่งสินค้าให้ได้ในเวลาที่ต้องการ สี่ ซื้อสินค้าได้ได้ในราคาที่เหมาะสม ห้า ส่งสินค้าได้ตามสถานที่ที่ต้องการค่ะ และส่วนที่ห้านะคะ การควบคุมสินค้าคงเหลือค่ะ ประกอบด้วย หนึ่ง ต้นทุนในการจัดซื้อนะคะ เช่น ค่าธรรมเนียมค่าธรรมเนียมแฟรนไชส์และค่าแรงบุคลากรค่ะ สอง ต้นทุนในการเก็บรักษานะคะ เช่น ค่าเช่าพื้นที่ ค่าภาษีค่ะ ส่วนที่ หก นะคะ การคลังสินค้าประกอบด้วย หนึ่ง ปัจจัยเชิงปริมาณ เช่น อายุเฉลี่ยจำนวนคนในแต่ละช่วงอายุ สอง ปัจจัยเชิงคุณภาพ เช่น ทัศนคติของผู้บริหาร และส่วนสุดท้ายนะคะ การบรรจุหีบห่อเพื่อการขนส่ง มีวัตถุประสงค์เพื่อปกป้องผลิตภัณฑ์ให้อยู่ในสภาพที่ดีและเก็บสินค้าไว้ในอุณหภูมิที่เหมาะสมขณะเคลื่อนย้ายสินค้าไปยังแฟรนไชส์ต่างๆ ได้อย่างสะดวกรวดเร็วและปลอดภัยค่ะ
บริษัท ห้า ดาวนะคะ ได้มีการขยายสาขาไปยังต่างประเทศทั้งหมด หนึ่งพันหกร้อย สาขาใน แปด ประเทศ ได้แก่ ประเทศกัมพูชา ลาว เมียนมา เวียดนาม มาเลเซีย ฟิลิปปินส์ บังกลาเทศ และอินเดียค่ะ
ห้าดาวเด้อ ช่วงนี้มีการพัฒนาด้านช่องทางการตลาดก้าวเข้าสู่ Digital Transformation เหมาะสำหรับคนยุคใหม่ที่มีเทคโนโลยีเป็นวิถีชีวิต มีโซเชียลต่างๆ ในการเล่น เช่น เว็บไซต์ Five Star หรือ Facebook Fanpage เพื่อไว้ท่าแจ้งแบบข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับโฆษณาเพื่อดึงดูดคนที่แบบอยากมาลงทุนกับแฟรนไชส์หรือแบบพวกแบบ Star Delivery แอป Food Delivery เหมาะสำหรับคนที่แบบขี้คร้านออกจากเรือน แล้วก็บ่สะดวกในการเดินทางไปซื้อของอยู่ร้าน อินฟลูเอนเซอร์เหมาะสำหรับคนรุ่นใหม่ที่แบบชอบเล่นสื่อโซเชียล มักเบิ่งนั้นเบิ่งนี้ อย่างเช่นแบบพวก YouTube หรือ TikTok ค่ะ
ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาธุรกิจอาหารและธุรกิจแฟรนไชส์มีแนวโน้มเติบโตขึ้นอย่างมาก รวมกับเทรนด์และความน่าสนใจของธุรกิจฟู้ดทรัค เราจึงขอเสนอแฟรนไชส์รูปแบบใหม่ ฟู้ดทรัคไก่ห้าดาว ธุรกิจที่ไม่จำเป็นต้องยึดติดกับพื้นที่หน้าร้าน เป็นการใช้การตลาดเชิงรุก เข้าหากลุ่มลูกค้าเป้าหมายได้ง่ายกว่าและมากกว่า ยังใช้การตกแต่งรถฟู้ดทรัคเพื่อเป็นจุดเรียกลูกค้า ทำให้มีความน่าสนใจและน่าจดจำ เกิดเป็นภาพจำที่ดีต่อลูกค้า นั่นทำให้เกิดการตลาดแบบปากต่อปาก ที่ลูกค้าจะเกิดการบอกต่อหรือแชร์ลงไปบนโลกออนไลน์ ซึ่งเป็นการประหยัดต้นทุนการทำการตลาดของบริษัทเราอีกด้วย เทคโนโลยีและโลกเปลี่ยนแปลงไปทุกวัน ผู้คนใช้ชีวิตความเร่งรีบ มีไลฟ์สไตล์ที่แตกต่างกัน บางคนใช้ชีวิตกลางวัน บางคนใช้ชีวิตกลางคืน เราจึงขอเสนอแฟรนไชส์รูปแบบใหม่ ที่ผสมผสานเทคโนโลยีอย่าง ตู้ขายอาหารอัตโนมัติ ไก่ห้าดาว เป็นตู้ที่ผสมผสานเทคโนโลยีลงไป ทำให้สามารถเก็บรักษาวัตถุดิบ และปรุงวัตถุดิบให้พร้อมทานด้วยความสะดวกรวดเร็ว และยังมีช่องทางการชำระเงินที่หลากหลาย เช่นระบบสแกน คิว อาร์ Code ระบบ e-wallet และระบบพร้อมเพย์ ที่ตอบสนองความต้องการใช้ชีวิตที่เร่งรีบและสังคมไร้เงินสด อีกทั้งการใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยในการจัดจำหน่าย นอกจากจะไม่ใช้คนในการทำงานแล้ว ยังสามารถเพิ่มประสบการณ์การซื้อใหม่ๆให้ผู้บริโภคได้อีกด้วย และยังสามารถทำการส่งเสริมการตลาดผ่านตู้ขายอาหารอัตโนมัติได้อีกด้วย เช่น การสะสมแต้มเพื่อแลกส่วนลดหรือของรางวัลบางอย่าง เพื่อเพิ่มอัตราการบริโภค ในด้านสถานที่จัดจำหน่าย เราจะเน้นไปที่การเข้าถึงกลุ่มลูกค้าเป้าหมายได้ง่าย และผู้คนพลุกพล่าน เช่น คอนโดมิเนียม สถานีรถไฟฟ้า อาคารสำนักงาน และมหาวิทยาลัย ในปัจจุบัน ตู้ขายสินค้าอัตโนมัติมีแนวโน้มที่จะเติบโตมากขึ้นเรื่อยๆ จึงเหมาะที่เป็นแฟรนไชส์รูปแบบใหม่ของไก่ห้าดาว เพื่อการขายเมนูทานเล่นหรือ snack menu ที่สามารถนำมาขายผ่านตู้ขายอาหารอัตโนมัติได้ เช่น ไก่จ้อห้าดาว ไส้กรอกไก่จัมโบ้ ปลาม้วนชีส อกไก่รมควัน ส่วนในด้านข้อดีของตู้ขายอาหารอัตโนมัติ นอกจากจะไม่ใช้คนทำงาน และยังสามารถเพิ่มประสบการณ์ซื้อให้ผู้บริโภคได้แล้ว ธุรกิจแบบนี้ยังเป็นธุรกิจเสริมคนกิน ที่สามารถสร้างรายได้กลับคืนมาให้ผู้ลงทุนได้เรื่อยๆ แตกต่างจากธุรกิจแบบอื่น ที่ตู้ขายอาหารอัตโนมัติสามารถทำงานได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และไม่มีวันหยุด
เฮ้ยเนี่ยแหละคือสิ่งที่เขาตามหา แล้วพอเขากินเข้าไปปุ๊บเขาก็แบบตาเขาก็จะเป็นดาว แล้วก็ซูมเข้าไปตึ๊ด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 แล้วก็จะเห็นไก่อยู่ในนั้น